ที่สุดแห่งปรากฏการณ์ทางดนตรีระดับโลก บทเพลงในความทรงจำกลับมากระหึ่มก้องดังอีกครั้ง ในคอนเสิร์ตแห่งปี ธนบุรี PHANICH Group PROUDLY Presents Hitman DAVID FOSTER and Friends Bangkok สองพันยี่สิบสาม ณ รอยัลพารากอนฮอลล์สยามพารากอน ยิ่งใหญ่สมการรอคอยกับการกลับมาแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยในรอบ เจ็ด ปีของ DAVID FOSTER DAVID FOSTER เจ้าของฉายา Hitman ปรมาจารย์แห่งวงการดนตรีระดับโลก เมื่อรอยัลพารากอนฮอลล์จับมือกับบริษัทแม็กอิมเมจจำกัด ร่วมรังสรรค์คอนเสิร์ตแห่งปี ธนบุรี PHANICH Group PROUDLY Presents Hitman DAVID FOSTER and Friends Bangkok สองพันยี่สิบสาม ธนบุรีพาณิชย์กรุ๊ป Proudly Presents Hitman DAVID FOSTER and Friends Bangkok สองพันยี่สิบสาม ณ รอยัลพารากอนฮอลล์สยามพารากอน เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยกลิ่นอายของค่ำคืนแห่งความสุขที่ DAVID FOSTER ได้สร้างปรากฏการณ์ทางดนตรีนำพาผู้ชมชวนรำลึกถึงเรื่องราวความหลังในอดีต พร้อมสร้างความทรงจำครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจ เริ่มต้นด้วยมนต์สะกดแห่งเสียงเปียโนที่ขับกล่อมพาแฟนเพลงชาวไทย เข้าสู่ดินแดนแห่งเสียงดนตรี พร้อมศิลปินคุณภาพชื่อดังร่วมขับร้องเพลงฮิตติดหูที่หลายคนคุ้นเคย และร่วมร้องตามก้องกระหึ่มไปทั่วทั้งฮอลล์ อาทิ Never Enough A Whole New World Power of Love When a Man Loves a Woman ท่ามกลางแสงสีเสียงตระการตาที่สร้างความประทับใจให้กับเหล่าแฟนเพลง ร่วมสัมผัสและเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาแห่งความสุขไปพร้อมๆกันโดยมีคณะผู้บริหารอาทิวิวัน กันนสูตร กฤษณาจัญญาสกุลวงศ์และพันธมิตรผู้สนับสนุนการจัดงาน รัฐพลวิริยพันธ์ ร่วมให้การต้อนรับเหล่าเซเลบริตี้จากหลากหลายวงการ และเหล่าดารา ศิลปิน ที่พร้อมใจกันมาชมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่อย่างคับคั่ง อาทิสนั่นอังอุบลกุลและคุณหญิงณัฐิกา วัฒนเวคิน หม่อมหลวงปิยาภัสร์ภิรมย์ภักดี วิภาดาโทนวนิก ธาดามยุราเสวตศิลา วุฒินันท์วริตดาภิรมย์ภักดี ภูวนาถคุณพลินและอลิสาพันธุศักดิ์คุณพลินและปิยรัตน์กัญจาฤกเป็นต้น เปิดเวทีด้วยผลงานแห่งความสำเร็จระดับตำนานของ DAVID FOSTER ที่ยังคงจารึกอยู่ในความทรงจำ พร้อมบทเพลง Flight of the Snowbird และ Winter Game ต่อด้วย S. Elmo's Fire จากนั้นเหล่าเพื่อนศิลปินระดับโลกพาเหรดขึ้นเวที เริ่มด้วยลอเรนอัลเรด ลอเรนอัลเลอร์ ทีโบไบรสัน ทีโบบริสัน แคทารีนแม็กฟี่ กทารีนแม็กฟี บิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุล และไมเคิลโบตัน ไมเคิลโบตัน ที่แต่ละคนได้โชว์พลังเสียงคุณภาพอย่างน่าทึ่ง คลอเคล้ากับท่วงทำนองดนตรีที่ไพเราะนับเป็นคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินชื่อดังระดับโลกอย่างแท้จริง สำหรับเซอร์ไพรส์ที่สุดในคอนเสิร์ตครั้งนี้ คือการที่มีศิลปินไทยสุดฮอตอย่างบิวกิ้นพุทธิพงศ์ อัศรัตนกุลเข้ามาร่วมสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ต ซึ่งดูเหมือนว่าความฝันของเขานั้นเกิดขึ้นจริงแล้วที่ได้มาร่วมงานและขับร้องเพลง Feeling Good After the Love Has Gone ด้วยน้ำเสียงที่น่าหลงไหลผสานกับเสียงดนตรีระดับโลกได้อย่างลงตัวและยังมีเพลงเมื่อ Everything ที่บิวกิ้นได้นำมาขับร้องบนเวทีระดับโลก ทำเอาเรียกเสียงกรี๊ดลั่นสนั่นไปทั่วทั้งฮอลล์แม้คอนเสิร์ตจะจบลงแต่เชื่อว่าหลายๆคนยัง move on ไม่ได้เพราะเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจ และไม่มีข้อกังขาเลยที่ทำไมทุกคนจึงยกย่องให้ DAVID FOSTER DAVID FOSTER เป็นปรมาจารย์ด้านดนตรีผู้เป็นทั้งศิลปินนักดนตรีนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ระดับโลก เป็นผู้อยู่เบื้องหลังและสร้างสรรค์ผลงานเพลงอันยอดเยี่ยมให้กับศิลปินดังระดับโลก การันตีด้วยรางวัลมากมายคอนเสิร์ต Hitman DAVID FOSTER and Friends Bangkok สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ จึงเป็นคอนเสิร์ตคุณภาพระดับโลกที่มอบความสุขให้กับคนไทยอย่างแท้จริง โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนโดย ธนบุรีพาณิชย์กรุ๊ป น้ำดื่มสิงห์ ควินเทสเซนเชียลลี่ ไทยแลนด์ มิสคาวาอันเฮลกรุ๊ป ยามาฮ่า แอร์เอเชีย แพลนบีมีเดีย และคลื่นวิทยุ เอ็ม อี ที หนึ่งร้อยเจ็ด